คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ภูกิจ เกสรินทร์ ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ALICIO Thailand ร่วมกับนภัสนันท์ พันพึ่ง กรรมการผู้จัดการ PR โปรเอเชีย และเสกสกล จันทรา กรรมการผู้จัดการบางกอกอีเวนท์แมเนจเมนท์ จัดงาน Bangkok Kids International Fashion Show 2020 BKIF 2020 แฟชั่นโชว์เด็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ดึงพันธมิตรแบรนด์ไทยและต่างประเทศกว่า 15 แบรนด์ พาโชว์ความอลังการของเสื้อผ้า ตอกย้ำการเป็นผู้นำแฟชั่นโชว์ระดับเยาวชน เปิดเวทีให้นางแบบ นายแบบกว่า 400 ท่าน และดีไซเนอร์ระดับแนวหน้าของไทย ได้แสดงศักยภาพให้เป็นที่ประจักษ์ ผ่านการจัดแฟชั่นโชว์สุดตระการตา ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาที่คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์ ติดตามภาพบรรยากาศความตระการตาเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page BKIF หรือสนใจร่วมเป็นนางแบบ นายแบบของ ALICIO เพื่อร่วมงานแฟชั่นโชว์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ALICIO Thailand
ครับ สวัสดีครับผมผมก้องภูกิจนะครับ งาน Bangkok Kids International Fashion Show 2020 นะครับ จะเป็นงานเกี่ยวกับแฟชั่นโชว์เด็กนะครับ โดยเราจะนำเสนอในเรื่องความสามารถนะครับ แล้วก็เรื่องศักยภาพของเด็กนะครับ รวมทั้งดีไซเนอร์ไทยนะครับ ทั้งหมด 15 แบรนด์ที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้นะครับ เด็ก 400 กว่าคนนะครับผม ก็ ทุกครั้ง ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับที่เราจัดในเรื่องของตัว BKF ตัวนี้นะฮะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากน้องๆแล้วก็แบรนด์เสื้อผ้า ทั้งหมดค่อนข้างเยอะขึ้นทุกปีนะครับปีนี้ต่างประเทศมาไม่ได้นะครับก็เลย เน้นแบรนด์ไทยนะครับผมครับจองแน่นหมดเลยครับทั้งเด็กทั้งแบรนด์ตอนนี้คือแน่นต่างประเทศเตรียมตัวเข้ามาแล้วครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็คือกะว่าจะต้นปีครับเพราะถ้าสมมติว่าโควิดทุกอย่างหายหมดต่างประเทศเตรียมตัวบินเข้ามาแล้วครับ
ก็ปีนี้นะคะ อย่างที่บอกเราต้องขอขอบคุณดารารับเชิญและก็นางแบบอย่างน้องเกรซนะคะจากเมืองไทยที่มาเป็นศิลปินร่วมงานนะคะ แล้วก็ยังมีนายแบบเกาหลีนะคะ ที่เดินแบบทั้งที่ต่างประเทศ แล้วก็ที่เมืองไทยด้วยชื่อคุณโซยอนนะคะ แล้วก็กิจกรรมจริงๆ แล้วมีพิเศษอีกเยอะแยะมากมาย มีทั้งนักร้องมีศิลปินต่างๆนะคะ แล้วก็จริงๆ เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีเดินแบบของเด็กระดับโลกได้ เพราะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าพูดถึงในเมืองไทยนี่คือใหญ่ที่สุดแน่นอนในตอนนี้นะคะ
แลเรื่อง organizer นะฮะแล้วก็คือว่าปีนี้ก็คือที่ผ่านมาทุกปีเราจะมีแต่เด็กเด็กเดินมา 400-500 คน แต่ปีนี้ผมเชิญผู้ใหญ่มาเดินด้วย แล้วก็มีก็คือเงินบริจาคเนี่ยบริจาคให้ส่วนหนึ่งให้สมเด็จสมาคมของสมเด็จย่านะฮะก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่ให้ความกรุณามานะครับ ก็ปีนี้พิเศษสุดครับ
อ๋อดีใจค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ตั้งแต่ก่อนที่เข้างาน ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาแต่งหน้าทำผมที่งานแล้วอะ ก็ได้เห็นแบบว่าน้องๆเด็กๆเขาแต่งตัวแล้วเขาแบบมีความสุขเขาแบบ enjoy เราก็ได้เห็นแล้วเราก็นึกถึงสมัยตอนเราเด็กๆว่าโอเค อย่างเรามากสุดก็คืองานโรงเรียน แต่อันนี้คือแบบว่าเดี๋ยวนี้ก็มีงานจัดแบบพื้นที่ให้เด็กเขาได้แสดงออกรวมถึงได้มีแบบสปอนเซอร์มีผู้ใหญ่จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราดีใจแทนเด็กๆที่แบบว่าโอเคมีคนเห็นคุณค่าของเขาในตรงนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเอออยากให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะเราก็รู้สึกว่าเออเด็กๆทุกคนน่ะค่ะเขาควรจะได้รับการสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบเหมือนอย่างสมัยเรามันไม่ได้มีอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันหรือเป็นงานที่ใหญ่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องอยากจะบอกว่าก็ดีใจแทนแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเพราะว่าทุกคนก็มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะก็ได้เห็นแบบน้องๆทุกๆคนตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงแบบเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าเขามีความสุขเขา enjoy กันมากอืม
จะขอฝากงานBangkok Kids International Fashion Show นะครับผมจริงๆแล้วอยากจะให้เป็น Fashion Week เนาะมีหลายๆวันนะครับสำหรับเด็กๆก็ ปีหน้าก็จะค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ทุกๆปีนะครับเราจะมีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผม
อยากจะขอเสริมนิดนึงอะค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่เป็นนางแบบนายแบบเด็กๆนะคะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราอะค่ะกับ ALICIO Thailand ซึ่งสามารถจะติดต่อได้ตาม Facebook ของ ALICIO Thailand เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ